พ่อเฮ็ดหยัง
ครับผม จ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้ก็มาซ่อม เครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้า ก็ มาดู ตรวจสอบเบื้องต้น ใคร ที่ซื้อเครื่องเก่า เครื่องมือสองหรือว่าซื้อตามรถ ขายของเก่า วิธีตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆครับง่ายๆรู้ว่าดีไม่ดีคุ้มไม่คุ้มซื้อมา บางทีซื้อตามรถขายของเก่าเครื่องละ200 300อย่างนี้มันคุ้มค่าไหม มีวิธีจะมาบอกไม่ต้องรื้อไม่ต้องแกะ มีแค่ น้ำมัน นี่น้ำมัน ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะต้องผสมโอโตลุก2ทีด้วยนะครับไม่งั้น ลูกติด มีแค่นี้พอ ลูกจะมาบอกวิธี ตัวนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ไม่ต้องมีไขควงนะแต่ถ้าเครื่องตัดหญ้าต้องมีไขควงครับไขควงแฉกไขควงแฉกต้องหมุนออกมา หมุนตัวนี้ไม่ต้องมีอะไรมีแค่น้ำมันพอ สำหรับตัวนี้ ครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าตรงนี้หมุนตัวนี้ออกมา ต้องมีไขควงแฉกด้วย แค่อุปกรณ์ ก็มี2อย่างแค่นี้เราจะรู้ว่า ดีไม่ดี ตรวจสอบตรวจเช็ค สำหรับตัวนี้ก็ไม่ต้องมีไขควงมีแค่น้ำมันนะน้ำมันก็เจาะรู น้ำมัน ให้มันบีบออกอย่างนี้ได้ นะครับเห็นไหม มันบีบออกแค่นี้เล็กๆพอไม่ต้องเยอะ เข็ม หมุดครับเข็มหมุด ใช้เข็มหมุด เดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวกล้องลงอีกนิดนึง ได้เห็นชัดๆ ได้เห็นชัดๆ
เรียนอะไรสร้างหลบโตแต่
ครับ
เป็นหลัก
แค่นี้
ที่เราสร้างสำเร็จ
เห็นไหม ดู นี่แค่นี้นี่ เป็นฝอยเล็กแค่นี้ สำหรับตัวนี้
เขาแจก
ไม่ต้องมี
เด้อ
แค่น้ำมันไม่ต้องมีไขควงจะลองให้ดู ง่ายๆ ทดลองเองได้ สำหรับ ใครที่ซื้อเครื่องมือสอง ว่ามันจะดี จะติดไม่ติดถ้ามันติดก็ใช้ได้ ก็อยู่ที่คาบูอย่างเดียว ก็ไปซื้อ ผ้าปั๊มในรุ่นผ้าปั๊มก็ซื้อผ้าปั๊มก็100 กว่าบาทนะก็ซื้อผ้าปั๊ม100 กว่าบาทก็ใช้ได้ แต่รุ่นคาบูรุ่นคาบูจะดีหน่อยครับรุ่นคาบูแค่ล้างก็ใช้ได้ แต่รุ่นผ้าปั๊มแน่นอนต้องได้เปลี่ยนนะครับต้องได้เปลี่ยนผ้าปั๊มแน่นอนเพราะมันจะแข็ง คาบูชุดคาบูตัวนี้ไม่ต้องถอดออกมานะครับไม่ต้องถอดออกมา
รู้แล้ว
บางคนรื้อออกมาเลย ไม่ต้องรื้อครับไม่ต้องรื้อแค่เราเปิด
เตลิดแล้ว
ตัวนี้แล้วก็เร่งคันเร่ง
แม่
เร่งคันเร่งให้เห็นลูกลอย เห็นไหมลูกลอย
ดี
จะให้ดูใกล้ๆ
นาฬิกาแล้ว
ลูกลอย
โอ้โห
เราเร่งจะเปิดลูกลอย ช่องจะเปิดเราเร่งแรงมันก็จะติดแรงเร่งค่อยก็ติดค่อย
เปลี่ยนไป
ถ้ามันติดนะ ถ้ามันติดก็โอเคใช้ได้
ไหม
ติดแล้วก็ค่อยลองระบบน้ำนะลองระบบน้ำด้วยเอาน้ำใส่ถ้ามีน้ำออกก็โอเคใช้ได้ ถ้าไม่มีน้ำออกแต่ระบบน้ำไม่ค่อยเสียครับระบบฉีดน้ำ เสียส่วนมากเสียที่คาบูอย่างเดียว เสียที่คาบูเราจะมาลองให้ดู
เตอร์ขี้โกงอ่ะ
ทดสอบง่ายๆใครก็ทำได้ทำเองได้ทดสอบเองได้
เตอร์ก็เล่นทำอยู่
บางทีเครื่องไม่ติดก็ใช้วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับเครื่องไม่ติด ทิ้งไว้นานๆดึงไม่ติดก็ใช้น้ำมันตัวนี้ล่อตรงนี้ ก็รู้เลยตัวนี้น้ำมันไม่มีครับตัวนี้น้ำมันไม่มี น้ำมันเลยดึงให้ดูก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดครับไม่มีน้ำมัน เราทดลองเครื่อง ว่าจะใช้ได้ไหม
มีกามันยากนะ
ตัวนี้ ก็
ต้องทาน
ชาวบ้านเอามาให้ทดสอบทดลองให้ดู
ลี่
เราจะมาทดลอง
จอกลี่
ตอนแรกเราก็บีบเข้าไปก่อน
บอกว่าหนีน้อยน้อยอย่างว่า
บีบเข้าไปนิดนึง มัน ติดคือใช้ได้ครับ
บาดแผลตอน
แล้วเราทดลองเร่ง
นู้นเหรอ
เร่งเครื่องหน่อย เราจะเร่ง
โอ้ทะลุ
เดี๋ยวเร่งเครื่องอีกหน่อย บีบไปเรื่อยครับบีบไปเรื่อย
แม่แล้ว ตาคิดกับตัวนี้ เอาบักเตอร์เรียนถามมา
เรียงแรงๆ
ใคร
ก็เรียงแรง แต่ว่า สรุป เครื่องนี้มันมีปัญหาครับไม่มีปัญหาแน่นอน ลูกสูบ ไม่มีปัญหา ข้างในไม่มีปัญหาแรงอัดดี อยู่ที่คาบูอย่างเดียวคือผ้าปั๊ม ล้างผ้าปั๊มล้างดูก่อนถ้ามันแข็งก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องได้เปลี่ยนแต่ต้องลองระบบน้ำด้วย เปิดน้ำน้ำจะออกมาเดี๋ยวลองน้ำให้ดู น้ำออกตรงนี้ ถ้ามีน้ำออกมาใช้ได้ ลองสักคันเดียวก็พอ ไม่ต้องเยอะ
อันนี้สั้น
เอา 10 บาท
แข็ง10 บาท
10 บาท
ครับก็จะมาลองน้ำให้ดู เอาน้ำใส่สักขันสองขันก็พอ น้ำจะออกตรงนี้ ดูน้ำเราดูนะครับ เราดู ต้อง ใส่ อยู่ฝั่งไหน ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ ลองดู
ฮะไม่ได้ไปเล่นแบบ เอาตีเลือก เอ๊ะใส่ให้ดัง เดี๋ยวโอ้ยมาแตก มาแตกเลย
ใช้ได้นะครับ
ไม่แตก
ก็ใช้ได้ น้ำก็พุ่งออกใช้ได้ก็มีเศษอะไรออกมา เครื่องคงเก็บไว้นาน ก็ใช้ได้แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใช้ได้ เครื่องใช้ได้น้ำก็มีเศษอะไรออกมานิดหน่อย ก็คือสรุป ดีครับเครื่องนี้ดีสรุปดี ก็คือเขาไม่เอา หัวฉีดมาให้ฉีดมาลองดูถ้ามีหัวฉีดก็จะลองให้ฉีดพุ่งออกเลยได้ ครับ นี่น้ำก็ออก เครื่องก็แน่นติดแน่นอน เครื่องนี้ติดแน่นอน ให้ดูอีกที มองไม่เห็น
รถหัว
นี่
จักเกิด ตอนมัน
น้ำจะพุ่งออกอีก
ตอนทุกคนตายหมดนั้นเราไม่ช่วยห่วง
ทดสอบง่ายๆไม่ต้องรื้อไม่ต้องอะไร แค่นี้ก็รู้ว่าใช้ได้
ที่อันนั้นมากก็ไปที่ ยกล้อ
สรุปก็แรงดี
ยกล้อโชว์ไหล
ผ่านเครื่องนี้ผ่าน มาลองอีกเครื่อง
ที่บาทความ
อืม ก็ซื้อให้เอ็มร้อยยังสั่นเขาบ่เคยกินจักเที่ย
ครับก็ผ่าน เครื่องพ่นยาแล้วจะมาลองเครื่องตัดหญ้าให้ดูก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันลักษณะเดียวกัน ทดลองได้ จะซื้อต่อของเขามาขายอย่างนี้ คุ้มค่าไหมดีไหมทดลองง่ายๆแค่มีน้ำมัน บางทีเครื่องมาติดลองวิธีนี้ ก็ติดนะครับติดเลยบางทีมันติด2ทีโอโต้ลูปเหนียวติดเข็ม ติดลูกเร่ง ติดเข็มน้ำมันไม่เดินนะทำอย่างนี้น้ำมันก็เดินติดเลยก็มีไม่ต้องล้าง ต้องไปล้างเครื่อง ติดเลยก็ ติดเลยก็ติดเลย บางทีเครื่องมีปัญหาดึงไงก็ไม่ติด ทำอย่างนี้ก็ติด
เบื้องหนัง
แต่ตัวนี้ต้องมีไขควงนะครับไขควงหมุนน็อต ตัวเดียวครับตัวเดียวแค่ตัวเดียว นี่ก็จะคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้จะอยู่ข้างในหน่อย ก็เหมือนเดิมครับเร่ง นี่ตัวนี้ก็ปิดโชคเปิดปิดก็เปิดไว้เลย แล้วก็เปิดสวิตช์ เร่งไว้เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อน ตัวนี้ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติด
สองนัด
ครับไม่ติด ดึงไงก็ไม่ติด เดี๋ยวมาลองให้ดู ว่าเครื่องยังใช้ได้ไหม ง่ายๆเราจะมาซ่อมต่อคุ้มค่าไหม
เอาอย่างเด้อ
หรือ จะบอกลูกค้าว่า
ก็บอกตามนัดเลย
ราคาเท่าไหร่ก็จะประเมินได้นะครับเพราะว่าข้างในเครื่องมีปัญหาถ้าติดแบบเมื่อกี้อาการเมื่อกี้คือคาบูอย่างเดียว เราก็บอกได้แค่ผ้าปั๊มหรือไม่ก็คาบูมีปัญหาหรือเปลี่ยนผ้าปั๊มอย่างเดียว
อย่าลูกไฟ
เราก็บอกราคาบอก
ลูกไฟยิงแล้ว
ลูกค้าได้ ว่างั้น
ยิงลูกไฟ
ลองให้ดู ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
ลูกไฟ
ติดละ
เอาลูกไฟ
นี่ก็ใช้ได้ครับติดแต่ไม่มี
ยิงขึ้นฟ้าเลย
มัน ต้องกดคันเร่งเดี๋ยวเอายางมารัดคันเร่งก่อน ดูมันจะเร่งขึ้นไหม ตัวนี้ต้องได้กดคันเร่งต้องเอายางรัด เดี๋ยวหาหนังยางมารัดก่อน
ก็ได้อะ
ครับหนังยาง ตัวนี้ต้องหนังยางรัด คันเร่งตัวนี้
โยนดีๆ
เราต้องกด ต้องรัดไว้ ไม่มีใครกดให้
ยิงลูกไฟ ลูกเล็กโยนเรื่องโยนดี
รัดไว้เรียบร้อย ดูจะเร่งขึ้นไหม
นั่นแตก
เร่งขึ้นก็โอเค ขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอน
ยิงก็ได้มันเอาก็ได้อะ
ใส่ไม่ทัน เร่งแรงเกิน
เอาได้สิ
แล้วก็ สรุปก็เร่งขึ้นนะครับ เร่งขึ้นใช้ได้ปกติ คือปัญหาคาบูอย่างเดียวล้างคาบูใช้ได้ ถ้ามีผ้าปั๊มก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันแข็งแค่นั้น แต่ แนะนำรุ่นใหม่ <laughs> ผมใช้มาก็เปลี่ยนเป็นคาบูหมดแล้วครับไม่มีปัญหาเราต้องไม่เสียตังค์แค่ล้าง ถ้าเป็นผ้าปั๊มต้องเปลี่ยนทุกปี <laughs> ผ้าปั๊มแข็ง ล้างก็เหมือนเดิมมีปัญหา ก็ต้องซื้อมาเปลี่ยน100 กว่าบาท ถ้าเป็นคาบู ลูกลอยครับลูกลอยเป็นลูกลอย จะง่ายครับลูกลอยง่ายไม่ต้องเสียตังค์แค่ล้างแกะมาล้าง บางทีก็ทำแบบนี้ก็เข็มก็หลุดออกเข็มมันติด หลุดออกก็ใช้ได้เลยไม่ต้องได้ล้างเลยบางที มันทิ้งไว้นานก็ต้องได้ล้างครับมันไม่หลุด ต้องได้ล้าง น้ำมันไม่ไหล ต้องได้รื้อมาล้าง ก็ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นคาบูหมดแล้วแต่ก่อนใช้ผ้าปั๊ม พวกเครื่องพ่นยา เครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้า ใช้เป็นคาบูหมดแล้วเป็นในลูกลอย ระบบลูกลอย จะไม่มีปัญหา ครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม จ๊ะเอ๋มือหนึ่งมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอคลิปมีประโยชน์มีสาระ มาให้ชม ก็มีคลิปต่างๆนานาคลิปเล็กๆน้อยๆ คลิปเอาเจาะไอแจ๊ะ <laughs> นี่หลายหลายแนวหลายแบบ หลายแนวหลายแบบให้ดู งานซ่อมทุกอย่าง ที่เขามาให้ซ่อมซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ไม่ซ่อม <laughs> บอกตรงๆครับบอกกันตรงๆก็ฝากไว้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง มีเวลาว่างก็จะมาลงให้ดู เวลาว่างซ่อมเครื่อง ก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม